ด้วยการนำส่งนะครับที่ส่งไปหาคนใหม่ๆเยอะที่สุดเมื่อเทียบกับทุกแพลตฟอร์มค่าโฆษณาที่ดีงามมากๆนะครับยิงโฆษณาได้ผลตอบแทนในการลงโฆษณาสูงและไม่ว่าคุณจะสร้างตัวตนนะครับหรือสร้างแบรนด์คุณสามารถปั้นให้คนจดจำนะครับในช่องทางนี้ได้ง่ายที่สุดนะ TikTok แพลตฟอร์มนั่นเองหลายๆแบรนด์นะครับนะที่เชิญผมไปสอนไม่ว่าจะเป็นวิ่งไว้นะมาดามฟินอีซูซุและแบรนด์อื่นๆอีกมากมายนะทำให้วันนี้นะครับผมอยากจะมาชวนทุกคนทำการตลาด TikTok นะครับแบบสามร้อยหกสิบองศาหนึ่งนะครับในการปั้นช่องปั้นช่องให้มีตัวตนให้คนหาเจอการโพสต์แบบออร์แกนิกต่อยอดเพื่อจะไปทำ TikTok Shop หรือ TikTok ไลฟ์สดก็ตามการยิงโฆษณานะครับมี TikTok Ad ก็ขายไม่ได้นะครับเพราะว่าค่าโฆษณานะครับยังถูกอยู่ดังนั้นยิ่งยิงโฆษณาช่วงนี้คุณก็ยิ่งปังได้มากกว่าเดิมนั่นเองฮะซึ่งในเนื้อหาทั้งสองส่วนไม่สามารถจะรวมอยู่ในคอร์สเดียวกันได้แต่วันนี้นะครับผมมีแพ็กเกจโปรโมชั่นนะครับปั้นช่องดังนะครับยิงแอดปังกับ TikTok ในแพ็คเดียวโดยปกติแล้วในคอร์ส TikTok เนี่ยผมจะแยกเป็นสองคอร์สหนึ่งก็คือ TikTok Marketing เป็นการปั้นช่องการทำคอนเทนต์นะครับนะการโพสต์ยังไงการสร้างตัวตนหรือสร้างแบรนด์ยังไงนะให้ติดใน TikTok แล้วก็จะมีคอร์ส TikTok Advertising หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เน้นการยิงโฆษณาผ่านตัวจัดการโฆษณาเลยไม่ว่าจะเป็นการยิงเพื่อให้เกิด conversion เปิดการซื้อสินค้าหรือเป็นการยิงเพิ่ม follower ปกติสองคอร์สอยู่ที่ราคา แปดพันห้าร้อย บาทลงทะเบียนก่อนภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมถึง สี่ มิถุนายนคุณจะได้ในราคาคอร์สละ สี่พัน บาทแต่ถ้าคุณซื้อรวมกันในแพ็คเดียวจะเหลือเพียง หกพันเก้าร้อย บาทผมยังมีของแถมมูลค่าเกือบ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนที่ซื้อแพ็คนี้ของแถมมาแรกก็คือคอร์สออนไลน์นะครับ ไลน์ Ad Platform in Basic ก็เรียกว่าเป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่ยิงโฆษณาได้แม่นยำแล้วสามารถต่อยอดกับตัว LINE Official Account ที่คุณมีอยู่ได้ซึ่งคอร์สนี้นะครับมีมูลค่า สามพันห้าร้อย บาทแถมให้ฟรีสำหรับคนที่ซื้อแพ็คนี้นะฮะโบนัสที่สองเป็น อีบุ๊กสรุปร้อยเทคนิคในการทำ TikTok Marketing มีมูลค่า สี่ร้อยเก้าสิบ บาทและอย่างที่สามการยิงโฆษณา TikTok เนี่ยมันต้องใช้ sale page ใช่ไหมฮะก็จะมี sale page ของ e-commerce ให้ทุกคนใช้ฟรีสองเดือนไปเลยนะครับซึ่งมูลค่าของ sale page นะครับสองเดือนเนี่ยมูลค่ากว่า สองพัน บาทถ้าคุณสมัครแล้วคุณสามารถเข้าเรียนได้เลยจะมีเนื้อหาอัปเดตใหม่ๆคอยเติมเข้าไปทั้งสองคอร์สอีกด้วยนะฮะใครที่สนใจจะสมัครแพ็คนี้สมัครได้ที่ LINE Official Account ไอ ดี Drgim.salearm นะครับที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยฮะ